บอยวิ่งอย่างรีบร้อน มือข้างหนึ่งถือสมุด อีกข้างถือกระเป๋า ฝนตกกระหน่ำจนเขาเปียกชุ่ม จริงเหรอเนี่ย ทำไมต้องมาตกวันนี้ด้วย แถมลืมหยิบร่มมาอีก คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แค่หนังสือมันหล่น ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ มันเปียกหมดแน่ ให้ฉันช่วยเลยค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ดูเหมือน คุณจะไม่ได้พกร่มมาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ลืมไว้ที่หออีกแล้ว นี่ค่ะ เอาร่มนี้ไปใช้ก่อน พรุ่งนี้เอามาคืนฉันก็พอนะคะ จริงหรือครับ แต่ผมจะคืนยังไง พรุ่งนี้เจอกันที่ห้องสมุดค่ะ คุณชื่ออะไรนะครับ พิมพ์ค่ะ และคุณล่ะคะ บอยครับ พรุ่งนี้นะคะ ฉันจะคอยอยู่ที่ห้องสมุดช่วงบ่าย อย่าลืมนะคะ ได้เลยครับ รับรองไม่ลืมแน่นอน ทำไมผมรู้สึกเหมือน ผมเคยเจอเธอมาก่อนนะ เหมือนเรารู้จักกันมานาน แล้วเจอกันนะพิมพ์ บอยเดินเข้ามาในห้องสมุด พร้อมกับร่มในมือ เขามองหาพิมพ์ที่โต๊ะมุมห้อง หวังว่าฉันจะจำถูกนะ เธอบอกว่าอยู่ที่นี่ช่วงบ่ายใช่ไหม อ๋อ คุณบอย เอาร่มมาคืนแล้วเหรอคะ บอยวางร่มลงบนโต๊ะ ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเมื่อวาน ถ้าไม่ได้ร่มนี้ ผมคงเปียกหนักกว่านี้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดีช่วยอยู่แล้ว แล้วคุณโอเคใช่ไหมคะ โอเคครับ แค่ตกใจนิดหน่อยตอนล้ม แต่ทุกอย่างเรียบร้อยดี คุณดูเหมือนสนใจอะไรพิเศษอยู่นะครับ หนังสืออะไรเหรอ พิมพ์พลิกหนังสือให้เขาดู มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยโบราณ แค่หนังสือประวัติศาสตร์ค่ะ ฉันชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอดีต มันทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเกิดจากอะไรค่ะ น่าสนใจนะ ผมไม่เคยคิดลึกขนาดนั้นมาก่อน ว่าแต่คุณเคยรู้สึกเหมือนบางอย่างในอดีตมันใกล้ตัวเราแปลกๆไหม บางทีค่ะ ทำไมดิคะ ไม่รู้สิ เมื่อคืนผมฝันเห็นอะไรประหลาดๆ มันเหมือน ไม่ต้องห่วงค่ะ บางครั้งความฝันก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เรารู้สึก แต่บางครั้งมันอาจเป็นมากกว่านั้นก็ได้ บอยจ้องหน้าพิมพ์ เหมือนกำลังสงสัยในคำพูดของเธอ พิมพ์พาบอยไปที่มีหนังสือเกี่ยวกับจารึกโบราณ นี่ค่ะ หนังสือเกี่ยวกับสมัยสุโขทัย มีข้อความบางส่วนที่ฉันเคยอ่าน และรู้สึกเหมือนว่ามันเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับที่ฉันฝันถึง พิมพ์เปิดหน้าหนังสือและชี้ให้บอยดู บอยมองข้อความและภาพประกอบในหนังสือ คนสองคนที่ถูกลิขิตให้พบกันในทุกชาติ นี่มัน เหมือนสิ่งที่ผมฝันเลย พิมพ์มองเขาด้วยความสงสัย จริงเหรอคะ แล้วในฝันคุณเห็นอะไร ผมเห็นผู้หญิงในชุดโบราณ เธอพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการไม่ทิ้งกัน และผมรู้สึกเหมือนว่าเธอคือบอยหยุดพูด และมองหน้าพิมพ์ที่จ้องกลับมาด้วยความสงสัย โปรดติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ